ทุกวันพบกับรายการของช่อง Director Silapachai
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมขอนำมาบทความจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ ประจำวันอังคารที่ สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เขียนโดยคุณผักกาดหอมมานำเสนอครับ แผนยึดแบงก์ชาติ เรียบร้อยครับวันนี้ สิบเอ็ด พฤศจิกายน คณะกรรมการคัดเลือกประธานกรรมการและกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิในคณะกรรมการธนาคารแห่งประเทศไทยหรือบอร์ดธปท.เคาะชื่อประธานบอร์ดแบงก์ชาติคนใหม่แล้ว แต่ไม่บอกว่าเป็นใครในสามคน คือกิตติรัตน์ ณ ระนองที่ฝั่งรัฐบาลเป็นผู้เสนอ หรืออีกสองชื่อ คือกุลิศสมบัติสิริและสุรพลนิติไกรพจน์ ที่เสนอโดยแบงก์ชาติ รอให้คณะรัฐมนตรีเห็นชอบ จากนั้นทูลเกล้าถวายเพื่อทรงแต่งตั้งก่อนแล้วจะรู้ว่าเป็นใคร นี่คือขั้นตอนตามที่กรรมการคัดเลือกว่าไว้ แต่ไม่ต้องรอถึงขั้นนั้นครับ เพราะข่าวแบบนี้ไม่มีทางปิดอยู่ สรุปคือ กรรมการคัดเลือกลงมติเลือกกิตติรัตน์ ณ ระนองเป็นประธานบอร์ดแบงก์ชาติคนใหม่ แสดงว่าไม่ฟังอะไรกันเลย เสียงคัดค้านฝ่ายการเมืองส่งคนไปครอบงำแบงก์ชาติไร้ความหมาย ก่อนกรรมการคัดเลือกประชุมหนึ่งวัน ดอกเตอร์วิรไทสันติประภพ อดีตผู้ว่าการแบงก์ชาติโพสต์ข้อความเตือนความจำให้ระวังหายนะ ขอย้ำอีกครั้งนะครับว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เพียงแค่เรื่องของแบงก์ชาติ แต่เป็นเรื่องอนาคตชาติ แคนดิเดตชื่ออะไรไม่สำคัญ แต่ถ้ามีประวัติเป็นคนการเมืองแบบแนบแน่น มีทัศนคติและวิธีคิดที่อยากแทรกแซงการทำงานของธนาคารกลางเพื่อตอบโจทย์การเมืองก็ไม่สมควรครับ ถ้าเรายอมให้ฝ่ายการเมืองส่งคนการเมืองเข้ามาครอบงำแบงก์ชาติได้โดยง่าย จะเป็นอันตรายอย่างยิ่งต่อการรักษาเสถียรภาพของระบบเศรษฐกิจไทย ทำลายความน่าเชื่อถือของธนาคารกลาง และทำลายหน่วยงานหลักทางเศรษฐกิจของประเทศให้อ่อนแอจนไม่เหลือสักหน่วยงานเดียว ที่จะทัดทานนโยบายเศรษฐกิจที่ไม่ถูกไม่ควรได้ ต่อไปเราคงเห็นนโยบายประชานิยมแบบปลายเปิดเต็มไปหมด ไม่มีใครสนใจวินัยการเงินการคลัง มีแต่นโยบายที่หวังผลประโยชน์ระยะสั้นเพื่อตอบโจทย์การเมืองเป็นหลัก ในอนาคต นโยบายการเงินและนโยบายสถาบันการเงินก็อาจจะถูกทำให้กลายพันธุ์เป็นนโยบายประชานิยมไปด้วยก็ได้ครับ จริงครับ ขนาดแบงก์ชาติแข็งแรง การเมืองล้วงลูกยาก ยังเห็นภาพนโยบายประชานิยมที่ไม่สนใจวินัยการเงินการคลังเกลื่อน แจกเงินดิจิตอลวอลเล็ตนี่ตัวดีเลย การเปลี่ยนโครงสร้างครั้งใหญ่ในแบงก์ชาติ ซึ่งจะเกิดขึ้นแน่ๆหลังกันยายนปีหน้า นับถอยหลังสู่หายนะได้เลย อ่านความคิดของคณะกรรมการเลือกคงต้องปลง เพราะต้องการให้เหตุผลว่าประธานบอร์ดแบงก์ชาติไม่มีอำนาจเอาการเมืองไปแทรกแซงแบงก์ชาตินั้น ดูจะเป็นนิยายหลอกเด็กไปหน่อย การบอกว่าประธานบอร์ดไม่สามารถกำหนดนโยบาย หรือแทรกแซงกลไกการทำงานของแบงก์ชาติ หรือคณะกรรมการนโยบายการเงิน เพื่อกดดันให้ลดอัตราดอกเบี้ย หรือปรับเปลี่ยนกรอบเป้าหมายเงินเฟ้อได้ ไม่มีอำนาจในการปลดหรือแต่งตั้งใครมาทำหน้าที่แทนผู้ว่าการแบงก์ชาติ ซึ่งดำรงตำแหน่งอยู่ณปัจจุบันได้ ใช่ครับ การกระทำโดยตรงทำไม่ได้ แต่โดยอ้อมสามารถทำอะไรได้เยอะพอควร มาตรา ยี่สิบห้า พระราชบัญญัติธนาคารแห่งประเทศไทย ให้อำนาจคณะกรรมการแบงก์ชาติไว้ สิบสอง ประการ หนึ่ง พิจารณาให้ความเห็นชอบแผนงานและงบประมาณ และประเมินผลการดำเนินกิจการและการดำเนินการของธปท.รวมทั้งประเมินผลการปฏิบัติงานโดยทั่วไปของผู้ว่าการ สอง กำหนดข้อบังคับว่าด้วยโครงสร้างองค์กรและการบริหารงานบุคคล สาม กำหนดข้อบังคับว่าด้วยการเสนอชื่อการพิจารณาและการคัดเลือกผู้ทรงคุณวุฒิเป็นกรรมการ ในคณะกรรมการนโยบายการเงิน คณะกรรมการนโยบายสถาบันการเงิน และคณะกรรมการระบบการชำระเงิน สี่ กำหนดข้อบังคับว่าด้วยการป้องกันการมีส่วนได้เสียและจรรยาบรรณในการปฏิบัติหน้าที่ตามกฎหมายของกรรมการในคณะกรรมการตามมาตรา สิบเจ็ด ผู้ว่าการพนักงานและลูกจ้าง ห้า กำหนดข้อบังคับว่าด้วยการมอบอำนาจการรักษาการแทนการบริหารงานหรือดำเนินกิจการอื่นใด หก กำหนดข้อบังคับว่าด้วยงบประมาณและรายจ่ายและการจัดซื้อและการจัดจ้าง เจ็ด กำหนดข้อบังคับเกี่ยวกับการกำหนดเงินเดือนและเงินอื่นๆ ตลอดถึงการให้กู้ยืมเงินสงเคราะห์และให้สวัสดิการต่างๆแก่พนักงานลูกจ้างหรือผู้ซึ่งพ้นจากตำแหน่งและครอบครัวของบุคคลดังกล่าว แปด กำหนดหลักเกณฑ์เกี่ยวกับการบริหารจัดการสินทรัพย์ในทุนสำรองเงินตราตามกฎหมายว่าด้วยเงินตราและสินทรัพย์ของธปท.ตามส่วนที่สามของหมวดหก เก้า พิจารณาให้ความเห็นชอบการตั้งและการเลิกสาขาหรือสำนักงานตัวแทน สิบ กำหนดขอบเขตการปฏิบัติหน้าที่ของคณะกรรมการตรวจสอบตามมาตรา ห้าสิบห้า สิบเอ็ด กำกับดูแลการจัดทำงบการเงินรายงานประจำปีและรายงานอื่นๆของธปท.ตามที่บัญญัติไว้ตามพระราชบัญญัตินี้ สิบสอง ปฏิบัติการอื่นตามบทบัญญัติแห่งพระราชบัญญัตินี้หรือตามกฎหมายอื่น จะเห็นว่าบทบาทของบอร์ดแบงก์ชาติ ครอบคลุมภารกิจสำคัญหลายด้าน การกำกับดูแลการบริหารงานภายในองค์กร การบริหารจัดการทุนสำรองระหว่างประเทศ การคัดเลือกกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิเพื่อดำรงตำแหน่งในคณะกรรมการนโยบายที่สำคัญ เช่น คณะกรรมการนโยบายการเงิน กนง.นี่มีบทบาทในการกำหนดอัตราดอกเบี้ย ประเด็นที่รัฐบาลจ้องจะแทรกแซงมานาน หรือแม้กระทั่งคณะกรรมการนโยบายสถาบันการเงิน ซึ่งทำหน้าที่กำกับดูแลสถาบันการเงินของประเทศ สำคัญทั้งนั้นครับ กรณีผู้ว่าการแบงก์ชาตินั้น บอร์ดแบงก์ชาติไม่มีหน้าที่ไปแต่งตั้งก็จริง แต่เมื่อบอร์ดแบงก์ชาติมาตามคำสั่งของฝ่ายการเมืองเสียแล้ว ฝ่ายการเมืองก็ไม่หยุดที่ประธานบอร์ดแบงก์ชาติ คิวต่อไปคือผู้ว่าการแบงก์ชาติ อย่างที่บอกว่าหากโครงสร้างแบงก์เปลี่ยนหลังเดือนกันยายนปีหน้า ฝ่ายการเมืองคุมทั้งบอร์ดแบงก์ชาติและผู้ว่าการแบงก์ชาติ ก็ไม่ต้องถามหาการทำงานที่เป็นอิสระกันอีก เว้นแต่ว่ารัฐบาลระบอบทักษิณมีอันเป็นไปเสียก่อน ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ เขียนโดยคุณผักกาดหอมมานำเสนอเป็นประจำทุกวัน สวัสดีครับ Angel เซเว่น เอท ไนน์ Realty บริษัทของคนไทยที่ประกอบการธุรกิจด้านบริการ ซื้อขายบ้าน ธุรกิจร้านค้า และทำโลนของอสังหาริมทรัพย์ในสหรัฐอเมริกา ดำเนินงานโดยคุณแอปเปิลแพมลี คนไทยชาวพะเยา ซึ่งไปประสบความสำเร็จในอเมริกา ประสงค์จะให้เราบริการหรือช่วยเหลือในการจะซื้อบ้าน ซื้ออสังหาริมทรัพย์ เราเป็นคนไทยที่ไม่ลืมแผ่นดินเกิด และยินดีจะช่วยเหลือดูแล หรือให้คำปรึกษากับทุกคนในทุกๆเรื่องที่ท่านต้องการอยากจะให้เราทำให้ในสหรัฐอเมริกา สนใจติดต่อโดยตรงที่คุณแอปเปิลแพมลี ตามหมายเลขโทรศัพท์ อีเมลข้างบนนี้ เรายินดีดูแลทุกท่านเสมือนเป็นครอบครัวของเรา Angel เซเว่น เอท ไนน์ Realty.